ไอ้ไปไหนไอ้
ไอ้ไปไหนไอ้ถ่ายรูปกันถ่ายวิดีโอกัน
เออจะ Socialcam พอดี
ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมานะคะ มาสักการะองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราเดินขึ้นมาไกลจากพื้นโลกเป็นระยะทางซึ่งสูงมากเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่ากล้องสามารถแพนไปได้ไหมคะนี่เราอยู่สูงขนาดนี้เลยนะ สูงมาก สูงเสียดฟ้า เคยมีตำนานของซุนหงอคง มีใครดูไหมคะ ที่แบบหงอคงไป ลบหลู่องค์พระแล้วก็ บินหนีอะไรเงี้ย อันนี้หนูเล่าว่าหนูจำได้นิทานตอนเด็กไม่เกี่ยว <laughs> หนูจำลักษณะมือได้ แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะกันต่อนะคะ อีกนิดนึง แต่ตอนนี้แบตเครื่องเราใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ไปไหว้พระกันเถอะ เดี๋ยวขอพรเผื่อนะคะ